สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ แปด เดือน สี่ ปี หกสาม ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว สินค้าก่อนจัดส่งครับผมนี่ก็เป็นโปรชุดดักนกกวัก ที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามากันในวันที่ เจ็ด ครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ แปด นี่ก็กำลังสิจัดส่งครับผมก็อยากมารีวิว รายละเอียดสินค้าก่อนจัดส่ง นะครับให้ได้ชมกันครับผม นี่ก็เป็นโปรชุดดักนกกวักครับผมชุดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม นี่ฮะตัวนี้ก็เป็นชุดดักนกอีลุ่มครับผมเป็นนกอีลุ่มกระเทยที่ได้สั่งเขามากอะ สินค้าก็ตามภาพนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ได้สั่งเขามา ก็ ตอนนี้ก็กำลังสิจัดแพ็คลงกล่องจัดส่งรอบบ่ายครับผม หนึ่งชุดนี้ก็ได้รับนี่ฮะ คืนแขวน สี่สิบเอ็ด บวงแบบหมุนได้ครับผมนี่ฮะรายละเอียด สินค้าก็ตามภาพเลยครับ พร้อมด้วยกระดิ่งสองอัน memory แล้วก็ ลำโพงหุ่นยางนกกวักครับผม นี่ก็เป็นชุดพร้อมต่อครับสำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับผมนี่ฮะ นี่ก็ลูกค้าได้สั่งเขามา ชุดพร้อมต่อก็สี่ชุดครับผมเพิ่นได้สั่งเข้ามาในวันที่เจ็ดมื้อนี้ก็เป็นวันที่แปดก็ ทางค่ายเซียนคลื่นก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ชมก่อนจัดส่งครับผม เพื่อความชัดเจน นี่ฮะชุดโป้ชุดดักนกกวักข้างหน้าก็ยังมีพร้อมส่งด้วยครับผมบ่ว่าสิเป็น หุ่นยาง นกกวักนกอีลุ่มนี่ก็เป็นสินค้าพร้อมจัดส่ง สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผมสินค้าก็มีพร้อมส่ง เป็น คืนแขวนคืนผีเสื้อ ตอนนี้ก็สินค้าก็ <coughs> มีพร้อมจัดส่งครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยครับผมก็เป็น บริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ครับผม สำหรับลูกค้าที่สั่งเข้ามาก็ บ่ต้องกังวลเด้อครับเพราะว่ามีพนักงานเพิ่นสิโทรติดต่อท่านเองบ่ต้องห่วง ก็เพิ่นติดต่อไปส่งถึงหน้าบ้านเลยครับผมก็รอจ่ายเงินอยู่กับ พนักงานเพิ่นหน้าบ้านเลยครับผม นะฮะ ก็เป็น รายละเอียดสั้นๆก็ฝากพี่ฝากน้องบอกต่อๆไปนะครับผมทางค่ายเซียนคลื่นก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ